พี่น้องเนาะ มื้อนี้ละพี่น้องเอ้ย นี่มื้อฝนตกฟ้ามืดพุ้นละพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ นะ พาพี่น้องย่างเบิ่งวิวธรรมชาติเนาะครับเนาะ พุ้นละพี่น้องนี่ ป่ามัน มันสำปะหลังเนาะครับเนาะนี่ โอ้ เพิ่นได้ฝนมางามแฮงอะพี่น้องเนาะ นี่ละ อันนี้พันธุ์ 81 เขาละพี่น้อง เขาเอิ้นพันธุ์ 81 เนาะ ก้านแดงๆ นะพี่น้องเด้อ นี่ก็เบิ่งนะ เพิ่นสิมีเชื้อรานี่ ใบหงิกใบงอเป็นบางต้นนะพี่น้องนี่ นี่ใบที่สมบูรณ์จะเป็นแนวนี้นะพี่น้องเนาะ นะ มีประปรายไปละพี่น้องนะ มันนะมีประปรายเนาะ ใบหงิกใบงอนะพี่น้อง นี่ละปัญหาเลยละพี่น้องเกษตรกรเฮานะพี่น้อง จักสิเอายาหยังมาฉีด <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปละนะพี่น้องนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งเอาละ พุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะฟ้ามืดสิมาอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็พาพี่น้องเบิ่งเอาละเนาะครับ บรรยากาศเนาะครับพี่น้องนี่ บรรยากาศเนาะ ใกล้ค่ำแล้วล่ะพี่น้องเนาะ นี่เวลาก็ประมาณ 16 นาฬิกา 6 นาทีเนาะ ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ นะพี่น้องนี่ย่างเบิ่งละพี่น้องเอ้ย นี่มันเพิ่นได้ฝนนะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านผมเนี่ยปีนี้แล้งนะพี่น้อง แล้งมาตั้งแต่พุ้นละเนาะ มันก็ฝนตกมาแน่อยู่ดอกประปราย แต่ว่านี่หัวแต่มาตกหนักหว่างบ่จักมื้อนี่ดอกเนาะ ประมาณ 4-5 มื้อนี่ละเนาะ ซุมเขาเจ้าก็ไปหาปลากันละพี่น้อง พู้นเห็นบ่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้น พู้นนะ นั่นน่ะ ปลาเขื่อนนะพี่น้อง พู้นน่ะเขื่อนเด้อ แต่ว่าแนมบ่เห็นดอกพี่น้องนะ สิเป็นปลายาวพู้นละพี่น้อง เป็นไปพู้นละเนาะ ติดหยังล่ะ เขาเอิ้นเขาใหญ่ไปวังน้ำเขียวพู้นละพี่น้องเนาะ ไปวังน้ำเขียว ออกไปทางนี้ ก็สิไปทางอำเภอโนนดินแดงเนาะพี่น้อง ทะลุไปสระแก้วพู้นละพี่น้องเนาะ ป่านี่ก็ไปเชื่อมต่อไปพู้นละพี่น้อง คิดว่านะ ไปหยังเชื่อมต่อไปทางเขากบินทร์บุรีนะพี่น้องเนาะ เนาะ เชื่อมต่อกันไปเบิดละพี่น้องเนาะ พู้นละพี่น้องวิวเนาะ นี่เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง นี่ ไปทางพุ้นสิอันนั้นอยู่ดอก เห็นสัตว์อยู่ดอกพี่น้อง นะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะสปีดขาย่างไปนะพี่น้องนะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันงามอยู่ดอกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งไกลๆ เนาะ สิแนมเห็นป่าชัดเจนกว่านี้นะ ฝนตกนะพี่น้อง เขาก็ไปหาปลากันดอก ผมบ่ไปดอก ผมบ่ฮู้จักหานำเขา <laughs> <laughs> ผมบ่หาปลา <laughs> คันไปก็สิไปเล่นไปนั่นละไปเนาะ คันไปก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ น้ำคลองน้ำเขื่อนละพี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ ว่าเป็นภาพปลาเนาะครับเนาะ นี่ละพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น เห็นบ่ พุ้นเด้อ พุ้น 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 อันนี้คือป่าเชื่อมต่อไปทางเขาใหญ่ ไปทางวังน้ำเขียวพุ้นละพี่น้องนะ อันนั้นหม่องลุบๆนั่นน่ะ ก็คือเขื่อนนะพี่น้อง เป็นหางเขื่อนนะหม่องนี้เนาะพี่น้อง เป็นเขื่อนขนาดใหญ่ เขาเอิ้นเขื่อนลำปลายมาศนะพี่น้อง ซึ่งแถวบ้านผมก็เอิ้นหาดชมตะวันนะพี่น้องเนาะ ก็สิจากภาพนี่ไปทางขวามือนั่น ไปประมาณสัก 5 กิโลเมตร เป็นหัวเขื่อนนะครับพี่น้อง เป็นเขื่อนขนาดใหญ่เลยนะครับเนาะ นี่ก็ยามสงกรานต์นะพี่น้องเอ้ย ก็มาเที่ยวหลายนะครับเนาะ นี่ก็ละพี่น้องบรรยากาศเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานะพี่น้อง เบิ่งฟ้ามืดมาละ ฟ้ามืดมา ฝนคิดว่าสิตกเบิดคืนละคืนนี้ ผมคิดว่าจั่งซั้นละพี่น้องเนาะ นี่ก็เริ่มมาแล้วละ ฝนก็ได้เนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบลงไว้ประมาณนี้ละพี่น้องนะ นี่ละวิวทิวทัศน์เนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมสิอวยกลับแล้วละเนาะพี่น้อง ย่างกลับคืนละบาดนี้ ฝนสิมาแล้ว <laughs> ผมไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่มันสำปะหลังพี่น้องเอ้ย โอ้ งามอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ได้ฝนเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังว่าละพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนนะ มันสำปะหลังใส่ปุ๋ยหลายได้หลาย เดี๋ยวนี้มันโรคมันหลายนะพี่น้อง โดยเฉพาะโรคใบหงิกใบงอนะพี่น้องนะ ในสุดท้ายก็ลองหัวเน่านะพี่น้องเนาะ ก็พยายามเฮ็ดละพี่น้องเอ้ย คิดค้นหาเนาะ ยารักษาละพี่น้องเนาะ คิดค้นเอาละพี่น้อง โอ้ นี่เห็ดหยังเนาะ โอ้ เห็ดนี่มันกินได้เด้พี่น้อง ได้เนาะ เขาเอิ้นเห็ดอีหยังเนาะ เห็ดหยังเนาะบาดนี้ แต่ว่าผมเคยกินอยู่เด้ เขาเอิ้นเห็ดบานเย็นพี่น้อง เออ แม่น แม่น เห็ดบานเย็นพี่น้องนี่ เห็ดบานเย็นดอกงามๆนี่ละ นี่แม่นอยู่ดอก พุ้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ธรรมชาติเขาก็เบิ่งงามคือกันละพี่น้องนี่ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเนาะ ผมก็สิกลับบ้านละ ขอลาพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อ เด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่